สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นเสื้อกีฬารวมนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ของเรา สี่สิบห้า กิโล ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ สี่สิบสาม บาทเท่านั้นจ้าอ่ะเป็นเกรด A เลย
ใช่ค่ะ
งานเกรด A เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
เป็นเสื้อกีฬารวมค่ะลูกค้าจ๋ารวมผู้หญิงรวมผู้ชายรวมทุกอย่างเลยค่ะลูกค้าจ๋าขึ้นชื่อง่าย
จ้า ค่ะ
ๆว่า
ว่า
กีฬาค่ะลูกค้าจ๋ากีฬาอยากใส่ตัวนี้จังเลย
ค่ะหรือค่ะหรือว่า อุ้ยสวยจัง
อยากใส่จังเลยอ่ะ
เสื้อสวยจัง
โอ้ยพี่กล้วยหนูว่าใส่เป็นไอ้นี่เลยนะผู้หญิงอ่ะใส่เป็นแฟชั่นอ่ะ
ยังไง oversize อ่ะ
เป็นใช่ใช่เป็นเสื้อตัวยาวค่ะลูกค้าจ๋าใส่ขาสั้น
ที่เขาใส่เป็นกางเกงอาใช่ค่ะสั้นๆตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
เหมือนหนูเลย
อุ้ยอุ้ย
อ่ะเป็นเสื้อกงเสื้อกล้ามมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อไดฟิตนะคะเป็นเนื้ออะไรนะเขาเรียกอะไรเนื้อไนลอนเหรอที่เป็นหยาบๆมีมานะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะอันนี้มิซูโน่
ค่ะ อ่าใช่ใช่ ประมาณนั้น อ่ะ อุ้ยอะไรนี่
อะไรคะ
อุ้ยอุ้ย
อะไรคะ
ลืมเห็นลืมเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าแมนยูแมนยูก็มานะคะลูกค้าค่ะเป็นการแข่งขันอะไรเนี่ยแชมเปี้ยนอะไรนี่อ่ะนี่นะคะยูฟ่าแชมเปี้ยนเหรออ่ะนี่นะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยจังเลย
โอ้โห แมนยู นะคะ อุ้ยนี่เป็นอาดิดา
อุ้ย
แต่ว่าอันนี้อันนี้โดนตัดป้าย
สวยมากหมู
สวยเนาะ
สวยมากหมู
สวยน้ำน้ำพี่ก้อยค่ะหน้ากล้องหน้ากล้องนิดนึงหน้ากล้องหน้ากล้อง
ขอโทษ ขอโทษลูกค้าด้วยขอโทษลูกค้าด้วยขอโทษลูกค้าด้วยนะคะขออภัย
เป็นฉายา
ขออภัย
เป็นฉายาของเราเองนะคะ
โอ้ย
อ่าลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะใครที่ชอบนะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวมีมาหมดค่ะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมีมาหมดค่ะ
อ่า
เอส เอ็ม แอล มีค่ะมาหมดค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
เรื่องแบรนด์ก็มานะ
ใช่มีค่ะของพี่เจอ
เมื่อกี้ของหนูเป็นไนกี้
ของพี่อาดิดาส
อ่ะเหมือนกันหนูก็เจอ
ต่อเลย
อะไรฮะ
ต่อด้วย under
โอ้โห
under under armour นะคะลูกค้าค่ะอ่ะสำเนียง
โอ้ Chanel
อุ๊ย
Chanel
อุ๊ยอุ๊ยจริงนะน่ะน้ำ
ใช่ไหม
Chanel
ใช่ไหม
Chanel Paris เลยนะน่ะ Chanel Paris นะคะลูกค้าค่ะ
อ่าลูกค้า
อยากดูอยากได้อยากเห็นได้ไหม
อ่ะอ่ะเอซิกค่ะเอซิกมีไหม
น้ำทำไมผ่านไปอย่างนั้นล่ะคะอ่ะอ่ะพือดีๆพือดีๆก่อนนะคะ
มัน ค่ะ เป็นเสื้อแบบว่าสำหรับใส่ออกกำลังกายก็มีสำหรับใส่ฟิตนงฟิตเนสนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะในนี้นะคะเป็นเสื้อโปงเสื้อกล้ามเนาะมาหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้หมด อ่าค่ะค่ะมาให้หมดเลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยอีกแบรนด์หนึ่งค่ะน้ำ
อะไรคะ
ปูม้า
ปูมาก็มา
พูม่านะคะเป็นพูม่านะคะสีแดงแป๊ดมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
พัดขายได้ทุกกลุ่มจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะคะ
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็น
ได้หมด
กลุ่มที่ออกกำลังกายแบบว่าในร่มตามฟิตนงฟิตเนสอ่ะได้หมดหรือว่ากลุ่มแบบว่าออกกำลังกายตามแดดกลางแจ้ง
ได้ ค่ะ ได้ได้เช่นกัน
กลุ่มนี้ก็ได้นะ กลุ่มคนตกปลาก็ใส่นะเสื้อแขนยาว
ใช่ใช่ใช่
อ่ะนี่ Under นะคะ
อุ้ยน้ำค่ะ
อะไรคะ
ป้ายละห้อยละห้อยละห้อยมาเลยนะคะป้ายละห้อยละห้อยมาเลยอุ้ย
ป๊า ด เป็นของแบรนด์อะไร
ผ้านี้ทำไมลื่นๆของอะไรคะ
ป้ายห้อยมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ
อ่างานสวยเลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยอ่ะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ แนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครขายงานกีฬานะคะ แนวกีฬานะเอาเอาหมวดนี้ไปค้าไปเสริม
อ่า ใช
ชอบกระสอบ่นี้ F กระสอบนี้ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากลุ้นเป็นกระสอบใหม่สามารถ F กระสอบใหม่ได้แต่ว่า
อ่า
เรื่องงานแบรนด์เราไม่ได้ระบุนะ
ใช่
มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจ๋าบางกระสอบอาจเยอะบางกระสอบอาจน้อยแล้วแต่เลยอุ้ย
ใช่แล้วแล้วแต่กระสอบด้วยแต่ว่าคุ้มนะกับต้นทุนเพียงแค่สี่สิบสามบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะไปทำราคาได้หลากหลายยิ่งแบรนด์ที่เรารู้จักอยู่แล้วก็สองสามร้อยอัพได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
อันนี้สวยจังเลยอ่ะ ใช่ค่ะ แชมเปี้ยนค่ะ ใช่อุ้ยแบรนด์เยอะนะอุ้ยพี่กล้วยจ๋า
อ่ะ
พี่กล้วย Under
อะไรอุ้ ย อันเดอร์ป้ายห้อยนะคะลูกค้าค่ะ
ปาด Under ไปห้อยลูกค้าจ๋า ปาด
อ่ะนี่เลยนะคะ
Under Armour ไปห้อยลูกค้าจ๋าเป็นตัวนี้เป็นเนื้อ dry fit นะคะ เป็นเนื้อ dry fit นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยเขียนว่าประมาณ อ่าสี่พันเยนป้าดลูกค้าจ๋านี่ค่ะป้ายราคา ป้าดสวยอะ Under ตัวนี้สวยมากลูกค้าจ๋าเขายืดนะเนี่ยหนูว่าสาวไซส์
ค่ะ
S M ใส่ได้อุ้ยไซส์ L อาจจะใส่ได้แต่ว่าจะรัดนิดนึงเหมาะสำหรับฟิตเนสนะตัวนี้นะคะสวยๆเลย
อ่ะ อ่างานฟิตเนสหน่อยออกกำลังกายนะคะอุ้ยสวยอ่ะวิ่งก็ได้นะใส่วิ่งตอนเช้าๆจะกงจ็อกกิ้งก็ได้หมดนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆเยอะๆแบบนี้เรื่องสีสันมีมาทุกสี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสีสุภาพสีอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมด
สีอะไรนะคะขออีกที
อ่อนน้อมถ่อมตน
เป็นยังไงก่อน
มีสี มีสีสุภาพแล้วต้องมีสีอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะสีแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะลูกค้าจ๋ามีมานะคะ
อ่าเป็นยังไงก่อน อ่ามีคาคามาหมดเลยนะคะลูกค้าค่ะสวยๆอุ้ยอันนี้ต้องเป็นสโมสรแน่ๆเลยอ่ะ
อะไรคะ
ไม่ใช่
เอา พูดเองเออเองนะคะล่าสุดนะคะ
ตอเลสเหรอตอเลสนี่อยู่ทีมอะไรนะ ตอเลสนี่นะนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมากเลยสวยมากสวยมาก
อันนี้ Adidas
อ่ะ ของพี่ก็
อะไรคะ
อาดิดาสใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะเป็นทีมฟุตบอลเฉยๆอ่ะมิซูโน่
อ่าเป็นซัมซุง
มิซูโน่ค่ะแขนยาวค่ะลูกค้าจ๋าแขนยาวสีขาวอย่างนี้นะคะอู้สวยๆค่ะลูกค้าจ๋าเทนนงเทรนเนอร์นะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปขายได้นะกลุ่มเทรนเนอร์นะคะลูกค้าจ๋ากลุ่มฟิตเนสนะคะ
ค่ะ ใช่ได้เลยนะได้เลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะได้หมดอู้มีเสื้อปั่นมาด้วยนะ
หรือใส่เป็นแฟชั่นก็ได้นะเห็นเขาใส่กันอยู่นะใส่เล่นใส่เที่ยวได้หมดนะคะลูกค้าค่ะแนะนำอีกหมวดที่ขายง่ายและขายได้ทุกกลุ่มด้วย
ใช่ค่ะ
ทั้งชายทั้งหญิงนะคะลูกค้าค่ะทั้งกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานนะคะได้หมดเลยนะคะลูกค้าค่ะสำหรับตัวนี้นะ
เวียดิดาสป้ายใหญ่สวยจัง
สวยมากเลยอ่ะ
สวยเลยนะคะใส่ลงใส่เล่นเนาะใส่เที่ยวนะปกติเสื้อประมาณนี้เราก็ใส่ทั่วไปอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าจะใส่สบายนี่
ได้หมด ใช่ค่ะ
Adidas นะคะลูกค้าจ๋า อาดิดาสค่ะ ขออนุญาตแกะสกรีนให้นิดนึง
แบรนด์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะอะโกยโกยได้ไหมอะเราอยากโกย
ได้ค่ะ อ่ะโกยนิดนึงเราไม่ผ่านเลยอ่ะ
เราอยากโกยโกยเธอเยอะ เนาะ
เราไม่พากันผ่านเลย
เราก็เล่นหยิบทุกตัวไปเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ประมาณนี้อุ๊
นะคะอันนี้อะไรเอ่ยนะคะอันนี้ของปารีสเลยนะคะปารีสปารีสมาเลยนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ ของหนูเป็นมิกกี้ใส่แว่นไงพี่คะ
อุ้ยทำไมตัวเองมีมิกกี
น่ารัก้มากนะคะ เป็นของดิสนีย์
อ่านะคะอุ้ยแต่ตัวสวย
นะคะ อุ๊อาดิดาสค่ะ
สวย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 
ลูกค้าจ๋าจะมีเป็นไซส์เล็กๆเนาะ เหมือนไซส์เด็กติดมาบ้างนะคะมีติดมานะ
อ่านิดหน่อยอุ้ย
มีติดมานะคะ
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนก็มานะคะลูกค้าขาสวยๆกันเลยทีเดียว
มาทุกแบรนด์จริงนะ
เนาะ
แบรนด์กีฬานี่มาแทบจะทุกแบรนด์เลยค่ะ นี่
Uniqlo ยังมาค่ะน้ำ
ปาด
Uniqlo ยังมาจ้าบอกเลยนะคะคุ้มมาก
เสื้อบาสเสื้อเบสเสื้อบอลก็มานะ มาหมดนะคะลูกค้าจะมาหมดอะค้าๆมาเลย
ค่ะ
เสื้อบอลก็มีมาในนี้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะลูกค้าจะอันนี้เสื้ออะไรนะเบสบอลไหม
ใช่ไหม
เบสบอลไหมเนี่ยเก๋หนูชอบเสื้อแบบเนี้ยคือเราใส่เป็นแฟชั่นได้อะไม่ต้องติดกระดุมก็ได้นะเก๋มากลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่ พี่เห็นเขาขายสามสี่ร้อยเด้อ
จริงจริงค่ะ
สามสี่ร้อยนะคะลูกค้าค่ะแนวประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะอ่ะ
ใส่เป็นเสื้อตัวยาวก็ได้ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะอุ้ยสวยมากเลยอะ
เสื้อเบสอีกแล้วค่ะ
สวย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 อุ้ย under
สวยเลย
under under นะคะตอนนี้นะคะ
ใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะนะพูม่าค่ะสินค้ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าสนใจ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่อย่างที่เราแจ้งก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋านี่เอซิกอะ
ใช่แล้ว อุ้ยของพี่ตัวนี้ก็อาดิดาสแล้วก็เป็นเบสบอลด้วยเหรอ
โอ้ยอาดิดา ส สวยนะ
อุ้ยสวยเป็นแฟชั่นลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นแฟชั่นเลยนะคะเป็นของอาดิดาสด้วย
เอาอาดิดาสเหมือนกันจ้ะพี่ก้อยจ๋า
ว้าว
อาดิดาสมาเหมือนกันค่ะบัตแบน
อีกไหมคะอุ้ยพูม่า
อะไรฮะบัตแบน
พูม่าอุ้ยลูกค้าค่ะแบรนด์เยอะมาก
โอ้ Under ค่ะลูกค้าจ๋า Under ค่ะไปค่ะ
อุ้ย
Under ค่ะ
ใส่เนาะไหนอย่างเนาะวันนี้เนาะ
คือ คือไม่มีใครยอมใครนะตอนนี้
อุ้ยสวยมากลูกค้าค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นอาดิดาสนะตัวเนี้ย
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเหมือนแบรนด์บ้านเขาแต่ว่าเก๋อะ
อุ้ยสวย
เป็นแบบว่ามีหมวกด้วยเป็น hood นะคะลูกค้าจ๋าเก๋มากตัวนี้นะคะน่าจะกันแดดได้ด้วยนะสวยเลย
อุ้ย สวยอะลูกค้าค่ะแนะนำเลยสำหรับต้นทุนเพียงแค่สี่สิบสาม
เอซิค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้ราคา แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะต่อกระสอบนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้มจริงๆเอซิค่ะลูกค้าจ๋าปาดแบรนด์
อ่าของพี่พูม่า
แบรนด์
ป้า
แบรนด์ไม่พัก
ลูกค้าค่ะแบรนด์เยอะมากค่ะ
เอาพูม่าอีกแล้วค่ะพี่ก้อยค่ะ
อีกแล้วเหรอคะน้ำอ่ะ
แล้วเราก็ไม่ผ่านเลยนะ ไม่ผ่านเลย
เราก็หยุดอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จึ้งอีกแล้ว
อาพูม่าค่ะป้าพี่ก้อย
จึ้งอีกแล้วโอ้ ของพี่อันเดอร์
แบรนด์แมว
ของพี่อันเดอร์น้ำขา
ป้าพูม่านะคะตัวนี้นะคะ
อ๋อแบรนด์หลากหลายมากลูกค้าแนะนำเลยสำหรับหมวดนี้นะขายได้ทุกกลุ่มจริงๆแนะนำอยากให้ลองจริงลูกค้าที่ยังไม่เคยขายนะคะเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นก็แนะนำแนะนำตัวนี้เลยขายง่ายขายได้ทุกกลุ่มนะคะ
พูม่าอีกแล้วค่ะใช่ค่ะได้ทุกกลุ่มเลยนะคะวัยลงวัยรุ่นนะคะผู้ชายผู้หญิงนะวัยทำงานนะใครๆก็ออกกำลังกายนะ
ค่ะ ใช่ใครๆก็ต้องมีของก็ต้องมีนะคะ
ได้หมด ใช่ค่ะอู้อาดิดาสค่ะ
ของพี่ก็อาดิดาสนะคะ
ป้า
อาดิดาสเหมือนกัน
ขออนุญาตโกยนิดนึงเราไม่ได้ผ่านหนูไม่ได้ผ่านเลยอะลูกค้าจ๋านี่
อาดิดาสเหมือนกันเลยอ่ะ โอ้ยตั้งเยอะตั้งเยอะตั้งแยะเลยลูกค้าค่ะข้างล่างโอ้
นี่ก็อาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้ก็ไปแล้วเด้ออาดิอันอันเดอร์นะคะโอ้ยอาดิดาสอยากอาดิดาสน้ำเขา
อ่าอุ้ยพี่กล้วยนี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ Japan อ๋อทีม Japan
อะไรอ่ะอะญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะอันนี้มิซูโน่มิซูโน่ก็มา
เป็นอาดิดาสนะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจะป้าแบรนด์ขออนุญาตโชว์อย่างนี้ได้ไหม
เยอะมาก
คือแบบว่า
ป๊า
แบรนด์เยอะ
ด
แบรนด์หลากหลายมาก
ลูกค้าค่ะ อ่ะเขาก็จะให้เราไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาจะบังคับให้เราไปแล้วนี่ค่ะอาดิดาสอีกค่ะ
แต่เราก็ยังไม่ไปนะคะอ่ะนี่เลยนะคะลูกค้า
อุ้ย นี่ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
ญี่ปุ่นเหมือนกันไหมโอ๊ยตากล้องขาแขนหนูไม่ถึงอ่ะตรงนี้แล้วกัน
<laughs> ขออภัย
อ่ะตรงนี้แล้วกัน
ขออภัยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะป๊าดสวยมากลูกค้าจ๋า
อ่ะ เดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบหนึ่งนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อกีฬารวมนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ของเรา สี่สิบห้า กิโลราคา แปดพันห้าร้อย บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ สี่สิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถ ติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ Facebook ไลน์ เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันทั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ